โอเคสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่แบบจะออก
เดี๋ยวบ้านโดนดิว
ยังไงอะ
อ๋อบ้านพี่นี่หว่าเว้ย
เดี๋ยวดูคลิปเดี๋ยวก็รู้ คือบ้านผมโดน raid เนาะน้องมันก็ทักมาบอกว่าบ้านโดน raid ผมก็เลยเข้ามา ผมเพิ่งออกจากเกมได้ไม่ถึง10
มันอยู่ไหนอะ
นาทีเลย ก็เข้ากลับมา แล้วนี่ผมก็วิ่งหามันเนาะแล้วก็ยิงมันตายไปตัวนึง
กำแพงเหรอ
ซึ่งก่อนที่ผมจะยิงมันร่วงอะ damage ไม่ขึ้นเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดมากเลย คือ ในคลิปเนี่ยผมเจอ ผมก็จำไม่ได้นะว่ากี่ตัวแต่เกือบทุกตัวมีแค่2ตัวเองที่ ผมยิงแล้วคือ damage ขึ้นตามกระสุน ที่เหลือคือ damage ไม่ขึ้นเลย
ตัวเปล่าเหรอวะ
ไม่ขึ้นตามกระสุนเลย เป็นอะไรที่หงุดหงิดมาก เดี๋ยวลองดูนะครับ
ที่หลุดปะเนี่ย อะไรเหรอ
โอเคช็อตนี้มัน
อะไร
มารูดด้านหลังเนาะคือผมเช็คชื่อแล้วผมเจอตัวนึงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ระวังหลังหรอก
อะไรดิพี่หลุดปะเนี่ยอ๋อโอเค ดิพี่หลุด
คิดว่ามันกลับไปแล้ว คือยังถามน้องอยู่เลยว่าเรือมานานยังคือจะไปเรือง่ายๆแล้วผมพลาดตรงที่ผมไปสไลด์หน้าจอทำให้
ชื่อยังมีตัวเนี่ย เรือมานานยัง
บังคับเมาส์บังคับ ปุ่มไม่ค่อยได้
โอเค
มันก็เลยโดนมันยิงตาย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิง โอ้โอ้โห กดไม่ค่อยติดวะ
คือหลังจากนี้ผมก็เอา จัดเซตแล้วก็เอาไปเก็บของตัวเองเนาะไปดูศพมันก็ไม่ได้เอาอะไรไปนะเขาไว้เหมือนเดิม
เอาผิดภาคเอา
แล้วทีนี้น้องทักมาบอกว่าน้องมันเจอ ผมก็เลยรีบไป ก็เลยไม่ได้เก็บของไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้อง
เอา
โดนยิงตายก่อนเนาะ ผมไปถึงแล้วน้องก็ถูกยิง
ไม่ต่อเลย
ตายก่อน แล้วผมก็เจอกับมันแล้วสังเกตนะครับ3ตัวมันมาหาผมนะคือตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่ามี3มันเข้ามาหาผม
ก็ทำยังไปไม่ค่อยติดตั้งแต่สัก ชื่อหายแล้วทีนี้
ทุกตัว damage ไม่ขึ้นเลยนะที่ผมยิงอ่ะ
ตอบเข้ามาดิ
คือ มันไม่ใช่ไม่ขึ้นเลยมันเป็นช่วงแรกๆอ่ะที่ผมกระสุนไปหาตัวมันอ่ะคือ damage ไม่ขึ้นอ่ะคอยดูนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห โอเคครับแล้วก็หลังจากนี้ผมใส่ชุดเหล็กไปครบเซตเลยนะผมจะมีช่วงชะลอภาพให้ดูนะว่าผมใส่ชุด
น่ะตรงส้มอ่ะ
ครบเซตไปเลย แล้วผมก็ เอายาไปน้องเขาด้วยแล้วก็เน็ต ไม่ใช่ดิตัวเกมมันหลุดออก ตัดการเชื่อมต่อแล้วก็เข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็ตามมันไปเจอที่ตรงน้ำมัน
นี่เอามาให้ ต้นเหล็กด้วยเหรอพี่ต้นเหล็กตามมาไปหมดเลย เหล็กแล้วมันเหล็กไม่ได้ไงเรือมาพอดีพี่เข้ามาทันแล้วก็โดนลูกไปรอบสองรอบเนี่ยตายเนี่ยทุบหมดแล้วเนี่ย เก็บไปสามตัวไม่ไหวเก็บไปสอง
มันเริ่มกระตุกละ
หลุดเลยทีนี้
แล้วก็หลุดเลย หลุดออกจากเกมนะครับ
หลุดมัน โอ้โหอะไรวะเกม วัด
แล้วกว่าจะโหลดเข้ามาได้
ที่ปรับปรุง นี่เราเพิ่งมาเป็นตอนที่ปรับปรุงเมื่อคืนนี่กระตุกมากๆ แล้วก็เกมโคตรช้าเลย ยังตามอยู่ใช่ไหมตามได้อยู่ใช่ไหม มันยังสามตัวได้อยู่ยังสามตัวไม่ใช่สองตัวนะถ้าสองตัวไม่ใช่มันน่าจะขายของแล้ว ลองดูดีๆ
โอเคหลังจากที่ผมเข้าเกมได้นะครับแล้วก็ให้ยาน้องไป
โอ้โหกระตุกดิ
แล้วก็ผมก็ไปที่ปั๊มน้ำมัน
อยู่ในน้ำมันตัวไง
คือผมเห็นแล้วว่ามันอยู่บนแทงน้ำตัวหนึ่งนะครับ
โอ้โห กระตุกจัด
โอเคแล้วผมก็เลยย่องไปดู
มันอยู่ข้างบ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 นยัง
แล้วก็แอบย่องไปดูเนาะ แล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งที่ผมเนี่ยจังหวะนี้นะ ถอดไปด้านหน้าปุ๊บแล้วผมเห็นอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่งผมก็วิ่งกลับมา
เฉย
แล้วผมก็ ไปเห็นมันวิ่งเข้ามาหาน้องน้องที่อยู่อีกคนหนึ่งอ่ะ ผมก็เลยวิ่งเข้าไปชาร์จมัน ผมชาร์จตัวนี้ร่วงปั๊บสังเกตที่เลือดผมนะครับเลือดผมยังเต็ม190อยู่เนาะ แล้วคอยดูนะครับนี่คือผมเห็นมาแล้วว่ามันมา2ตัวผมก็เลยกระโดดหลบจังหวะที่ผมกระโดดหลบคอยดูนะครับ
โอ้โหมาจากไหนวะกระสุน
คือคมมากรู้ได้ไงผมจะกระโดด คมจริงๆยอมเลยขอสมัครเป็นลูกศิษย์ได้ไหมเนี่ย คมจริงๆลูกปีเออ ช็อตนี้น้องผมร่วงนะแล้วคอยดูนะครับ damage ไม่ขึ้นอีกผมยิงมันไป เดี๋ยวผมเข้าไปบวกล้ม2 โอเค
โอ้โหมันลูกหัวมีไอ้ยา
ไม่มีปัญหาอะไรนี่คือปกติ
เอ้ย ใครชุบได้ มันไม่ชุบแต่ตอนนี้พี่ไม่มีชุบแล้ว
โอเค คือที่หนักสุดคือหลังจากนี้ ผม เด้งออกจากเกมเลยตัดการเชื่อมต่อทำอะไรไม่ได้ คือไม่ได้มา เล่นต่อ จบ เป็นอะไรที่แบบโอ้ my god what the
ยิงล้มไปแล้ว
สุดๆมาก
มันขึ้นอะไรวะ
พี่โดนอะไรตายพี่ยังงงอยู่เลยพี่โดนยิงตรงไหนวะ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะ
ไม่มีกระสุนวิ่งหาพี่นะเดี๋ยวนี้พี่ก็ร่วงเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ